ศึกษาสอบบรรยากาศ การสอบ
รวดเร็วอันนี้เขาก็ได้
นี่เป็นหัวหน้าใหญ่ นี่เป็นผู้กำกับโปรดิวเซอร์อยู่เบื้องหลังปิดทองหลังพระปิดทองหลังพระ ไม่งั้นพวกนี้ไม่มีทางได้ A เลยเอ้ยไม่ใช่ได้20อย่าบอกได้ A ยังไม่ได้ให้
อาจารย์หนูก็เขิน
นี่ปิดทองหน้าพระปิดทองหน้าพระ ทองหน้าพระ นี่บัง เป็น อะไรอ่ะ เป็นเพื่อนที่ในห้องเขารักที่สุด นี่ ที่เสียสละ นี่คนนี้มีเสื้อมาจำหน่าย เงียบกริบเงียบขรึมดูขรึม คนนี้แบบว่าไม่สนใจทำข้อสอบอย่างเดียว ได้ไม่ได้ก็ทำอย่างเดียว
ทำก่อนทำก่อน
เนี่ยเจ้าของบะหมี่ใหญ่ เดิมหุ่นสวยแล้วนี่นะนี่ทีนี้แกเริ่มกินเยอะแล้วแกก็เลยปล่อย นี่เป็นผู้กำกับเพื่อนอีกทีผู้ดูแลเพื่อนก็พูดอย่างนี้ ยิ้มเนี่ย ทำข้อสอบอย่างเดียวได้ไม่ได้ก็ต้องทำ ทำได้เปล่า
ได้ครับได้ครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับสบายครับ
ซาลาเมกุม
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ตีโมกาเซ่
ไม่เป็นค่ะ
จอแม่
อาจารย์เก่งนะเนี่ย
จอแม่รู้ป่ะจอแม่ จอแม่ว่าน่ารักสวยตีโมกาเซ่ขอบคุณ เอาเลยพูดยาวีไม่ได้เหรอ
เป็นคนกรุงเทพ
อ๋อเป็นกรุงเทพพูดยาวีไม่ได้ วันนี้ก็ลูกศิษย์มาสอบ ในวัด ข้อสอบยากไหม
พอ
ฮะ
ทำได้ครับ
พอทำได้แล้วข้อสอบมันได้ความรู้อะไรบ้างในข้อสอบเนี่ย
ก็ได้รู้เกี่ยวกับ การทำธุรกิจแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับ ว่าแต่ละบริษัทเขาบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าแบบไหน
เอาใช้ประโยชน์ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ขนาดไหน
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้มากเลยนะครับอาจารย์
ใช้ได้บ้างเลยลูกศิษย์เขาบอกเขาเอาความรู้ CRM ไปใช้ได้บ้าง สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ใกล้เทศกาลวันสงกรานต์ ทนายเวชนะครับขออวยพรให้ FC มีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาเดินทางปลอดภัยมีความสุข ชุ่มฉ่ำในการเล่นน้ำสงกรานต์และรวมทั้งลูกศิษย์อาจารย์เวชทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงครอบครัวมีความสุขเดินทางปลอดภัยแล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับสวัสดีวันปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์สวัสดีครับ เอาเพลงมาไว้นี่ ไอ้บางระจันพวกนี้เปิดไว้ดูว่า เอาเพลงมาวางไว้นี่เลย เช่นกันเช่นกันเจริญรุ่งเรือง เช่นกัน เช่นกันมีความสุขเจริญ เช่นกันมีความสุขความเจริญ เช่นกันเช่นกันมีความสุขความเจริญ เช่นกันมีความสุขความเจริญ วันปีใหม่มีความสุขความเจริญ มีความสุขความเจริญ ยกเลยก็ได้ยกถ่ายเลยก็ได้ เช่นกันขอให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขความเจริญกัน มีความสุขความเจริญนะขอให้สุขดีๆนะ นี่ขอให้เป็นนักพูดนี่เช่นกันเช่นกัน ขอให้มีความสุขโอ้ขอบคุณมากให้มีความสุขความเจริญ มีความสุขความเจริญ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในวันสงกรานต์นี้ อ๋อโอเคเดี๋ยวเป็นคนมาปุ๊บ โอเค เช่นกันขอให้มีความสุขความเจริญ โอเค ถ่ายรูปหมู่ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในวันสงกรานต์นี้เที่ยวให้มีความสุขชุ่มฉ่ำแล้วก็ครอบครัวมีความสุขไปไหนขอให้ปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตแล้วก็เรียนจบรัชภาพได้ปริญญาเป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพอย่างอาจารย์เวชยันต์โอเคครับสวัสดีปีใหม่วันไทย อันนี้ รวยๆเอง
ใครมีแป้งเย็นเอาแป้งเย็นมาปาด
ไปด้วยดิด้วยดิ ถึงขายด้วย มา
ใครถ่ายอ่ะ ใครถ่ายอ่ะ ตั้งกล้องเหรอ
แต่ไอ้กล้องตัวเนี้ยมันไม่ไอ้ตรงเนี้ยมันได้แต่ตัวนี้ต้องสายหน่อยมันต้องสว่าง
ใครถ่ายอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ใครถ่ายอ่ะ
ไอ้ YouTube มันได้แล้วแต่ว่าไอ้ TikTok มันต้องนั่นหมุน
หา TikTok ผมไปหา TikTok
ใคร
พี่แอนไม่มีใครถ่ายเลยนะ
สนุกหน่อยเร็ว
ดู
ฝั่งนั้นไม่สนุกเลย ฝั่งนั้นไม่โยกเลย ฝั่งนั้นไม่โยกเลยโยกหน่อย
โยกโยกหน่อยฝั่งนู้นโยก
พี่แอนไม่โยกเลยนะฝั่งนั้นน่ะ3 นาทีเลยเหรอ
กดอะไรก็ได้กดอะไรก็ได้แค่นี้พอพอแล้ว พอแล้วโอเค